สวัสดีอีกครั้งครับผมคลิปนี้จัดทำขึ้นจากข้อสงสัยของหลายๆท่านที่ส่งคำถามกันเข้ามานะครับว่า ทำไมต้องแยกเพศมะละกอทำไมต้องเพาะมะละกอ ทีนึงเนี่ยใส่ไปตั้งหลายเมล็ดในถุงเพาะชำเดียว หรือทำไมต้องปลูกหลายต้นในหลุมเดียวกัน ข้อนี้สำหรับคนที่ทำสวนมะละกอหรือปลูกมะละกอในเชิงพาณิชย์อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับ ในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างมะละกอฮอลแลนด์ในสวนให้ชมก็แล้วกัน ในการเพาะหรือการปลูกมะละกอเนี่ยเรานิยมเพาะทีหนึ่ง 3-4 ต้นต่อถุงเพาะชำ หรือมากกว่านั้น และเวลาปลูกเนี่ยก็ต้องปลูกลงดินในหลุมเดียวกันเลยเหตุผลหลักคือเพื่อต้องการแยกเพศเอาเฉพาะต้นกระเทยหรือต้นสมบูรณ์เพศเท่านั้นเองครับ เพราะว่าผลที่เกิดจากต้นกระเทยหรือต้นสมบูรณ์เพศเนี่ย เป็นผลมะละกอที่ตลาดต้องการมากกว่าผลที่เกิดจากต้นตัวเมียนั่นเอง ส่วนวิธีการแยกเพศแบบละเอียดผมเคยทำเป็นคลิปลง YouTube แล้วนะครับเคยทำเป็นคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วน่าจะปีที่แล้วนี่แหละ ก่อนจบคลิปนี้ก็จะมีลิงก์วิดีโอโชว์ขึ้นมาเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับคลิปการแยกเพศมะละกอฮอลแลนด์แบบละเอียดผมทำเป็นคลิปไว้แล้ว ที่เห็นในภาพนี้คือผลมะละกอที่เกิดจากต้นกระเทยหรือต้นสมบูรณ์เพศ จะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยรูปทรงจะสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นทรงกระบอกเมื่อผ่าดูเนี่ยจะมีเนื้อหนาได้น้ำหนักเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นผลทรง A หรือ B นี่คือผลที่เกิดจากต้นสมบูรณ์เพศหรือต้นกระเทย ส่วนภาพนี้ก็คือผลมะละกอที่เกิดจากต้นตัวเมีย ลักษณะผลจะค่อนข้างกลมนะครับกลมๆป้อมๆ เมื่อผ่าดูเนื้อข้างในเนี่ยจะกลวง ผลในลักษณะนี้จะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ จะถูกตัดให้อยู่ในเกรด C เท่านั้นคือมะละกอจะมี3เพศนะต้นตัวผู้ต้นตัวเมียแล้วก็ต้นกระเทยแต่ว่าต้นตัวผู้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าผมได้อธิบายละเอียดในคลิปการแยกเพศแล้วก็ลองเข้าไปดูหลังจบคลิปนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าต้นตัวผู้เนี่ยมันจะมีแค่ดอกมะละกอไม่มีผล สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือผลที่เกิดจากต้นตัวเมียผลมะละกอที่เกิดจากต้นตัวเมียเนี่ยถึงจะมีน้ำหนักมากแค่ไหนลูกหนึ่งอาจจะหนักสักเกือบ2 กิโล มันก็ได้ราคาแค่ราคาเกรด C นะครับ คือการขายมะละกอหรือการรับซื้อมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยแม่ค้าเขาจะคัดตามเกรดนะครับก็มี A B C อาจจะว่ากันในเรื่องของรูปร่างทรงผลแล้วก็ว่ากันในเรื่องของน้ำหนัก 1.5 กิโลขึ้นไปผลทรงกระบอกอาจจะได้เป็นเกรด A ถ้าน้ำหนักต่ำกว่านั้นรองลงมาผลไม่สวยอาจจะได้เป็นเกรด B หรือถ้าน้ำหนักต่ำกว่า1กิโล อาจจะได้เป็นเกรด C ก็มี แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปผลที่เกิดจากต้นตัวเมียเนี่ย มันเป็นผลเกรด C แน่นอน น้ำหนักจะ 2-3 กิโลก็ช่างนะครับ แต่ว่าในการคัดเกรดเนี่ยไม่มีอะไรการันตีได้แน่นอน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแม่ค้าผู้รับซื้อแล้วก็ฤดูกาลที่ขาดแคลนด้วยนะครับ สมมุติว่าราคากลางอยู่ที่มะละกอเกรด A ราคากิโลละ 20 บาท มะละกอเกรด B ราคากิโลกรัมละ 18 บาท แล้วก็มะละกอเกรด C ราคากิโลกรัมละ 7 บาทเนี่ย มะละกอที่มีน้ำหนักเท่ากัน คือเอาผลจากต้นสมบูรณ์เพศหรือต้นกระเทยเนี่ยมาวางข้างกันกับ ผล ที่เกิดจากต้นตัวเมีย น้ำหนักเท่ากันเลย สีสวยเหมือนกัน รสชาติความหวานก็เหมือนกัน แต่ว่าราคาจะห่างกันเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าผลที่เกิดจากสมบูรณ์เพศหรือต้นกระเทยเนี่ยย่อมแพงกว่า สมมติว่าน้ำหนัก 1 กิโลเท่ากัน แต่ผลของต้นกระเทยเนี่ยสมมุติว่าได้เกรด B ก็จะได้กิโลกรัมละ 18 บาท ส่วนผลที่เกิดจากต้นตัวเมีย ถึงจะสวยแค่ไหนอย่างที่บอกไปมันก็ได้แค่เกรด C ก็จะได้ราคาแค่ 7 บาทเท่านั้นเอง ห่างกันเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว ถ้าเราลองผ่าดูก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ความหนาของเนื้อมะละกอแล้วก็รูปทรงที่สามารถทำให้ผู้บริโภคเนี่ยปอกรับประทานได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ต้องการของตลาดสะดวกในการแปรรูปจำหน่ายด้วย ไม่ว่าเราจะนำไปแช่สารส่งโรงงาน ทั้งหมดนี้ก็คือความแตกต่างและเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องแยกเพศมะละกอ ทำไมต้องปลูกมะละกอหลายต้นในหลุมเดียว ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเดินไปตามตลาดนัด หรือไปหาซื้อมะละกอสุกมารับประทานเนี่ย เดินไปหาซื้อตามแผงขายต่างๆเนี่ย แค่สังเกตผลตามที่ผมบอกในคลิปนี้ก็จะรู้ได้ทันทีว่า มะละกอลูกนี้เกิดจากต้นกระเทยหรือต้นตัวเมีย และที่สำคัญนะครับ ผลมะละกอที่เกิดจากต้นกระเทยเนี่ย เรานิยมนำเมล็ดจากผลแบบนี้เนี่ยมาเพาะต่อได้ สามารถนำมาเพาะขยายต่อได้ ถ้าไม่ใช่ GMO ครับผม โอเคก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมสำหรับคนที่กำลังสนใจที่จะปลูกมะละกอนะครับ ลองเพาะหลายๆต้นในหลุมเดียว และทำการแยกเพศตามลิงก์วิดีโอที่ผมให้ไปก่อนจบคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ